ลานสักฝนตกวันนี้ ทำไม ตกอะไรขนาดนี้ ดูดิ น้ำขาวทุ่งเลย น้ำขาวอ้อยเลย แล้วดูนี่ นู่นเห็นไหมนะ น้ำขาวโพลนเลย ตกเยอะอะไรขนาดนี้ ตาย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  น้ำท่วมมาถึงนี่ โอ้ โอ้ยน้ำขาวทุ่งเลยนั่น